นี่นะคะดู
ตอนนี้ผมกำลังทำบัตรอยู่นะครับแต่
บัตรอะไร
ดูเหมือนว่า ตามผมจะติดเยอะเกินไปอ่ะ ก็เลยเอา
ดูมันทำ ดูมันทำดิ
โอ๊ย
มันติดมือใช่ไหม
เก็บครับ
นี่ดูมันทุกคน ไหน นี่เหรอบัตร ดูน้องเราสิฮะ
ตอน ตอนนี้กำลังติดรูปคนใส่ไปอยู่ครับ
รูปคุณไง ดูมันทำทุกคน มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร
บัตร
บัตรเหรอ บัตรติดกันได้ด้วยเหรอ ขอโทษที่กล้องไม่ชัดนะครับ นะคะ ขอโทษที่กล้องไม่ชัดนะคะแฟน ไหนนี่เหรอบัตรอ่ะ
อืม
มันไม่ขาดง่ายเหรอ ดูน้อง น้องเราเล่นใบไม้ แล้วดูหมาทุกคน ดู ดูมันทุกคน มันมาเล่นบ้านเรานะคะทุกคน นู่น เข้ม ดูทุกคน ดูมันดิ มาเล่นอะไร ทำอะไรอยู่เนี่ย เล่นดินเหรอ ไป ดูมันมาหลังบ้านนะฮะ มาหลังบ้าน มาเล่นอะไรไม่รู้นะคะ มาหลังบ้าน มาเล่นไข่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะทุกคน แล้วมันก็มาที่ต้นกล้วยนะคะ มันก็มานั่งเล่น เข้าร่มก่อนไหม มาเล่นอะไรแถวนี้ โอเคครับผม จบคลิปครับ ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบ บ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนก่อน บาย จบคลิปแล้ว